สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอโกะคาสกิคนเดิมคนนี้ เรามาอยู่ในกันในเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วย และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมพูดตลอดทุกคลิปนะครับผมก็คือกิจกรรมจาก Ego Gaming นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยการ Subscribe นะครับแล้วก็ ระยะเวลาจนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับผมจะทำการสุ่มผู้โชคดีนะครับได้รับเงินรางวัลนะครับผม สามร้อย นั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปติดตามในแฟนเพจผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองสำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้นะครับผมก็คือตัวละครที่จะมาเปลี่ยน meta หลังจากซอมบี้แมน ใครๆก็คงรู้แล้วนะครับก็คือเกียโลเกียโลนั่นเองครับผมสำหรับเกียโลเกียโลนะครับก็เป็นสายปีศาจนะครับ และเป็นสายพลังอีกด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพูดถึง core เกียโลเกียโลนั่นเองสำหรับตัวละครของเกียโลเกียโลนะครับค่าพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับผมผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับและเราจะมาพูดถึงการโจมตีธรรมดานะครับผมการโจมตีธรรมดาของเกียโลเกียโลนะครับผมจะให้เพื่อนร่วมทีมที่พลังโจมตีสูงสุดของตัวเองนะครับออกไปไล่โจมตีก็คือพอปล่อย summon ของตัวเองก็คือเป็นลูกกระตานั้นไปปุ๊บตัวละครที่ damage เยอะที่สุดของเรานะครับก็จะไปไล่โจมตีตัวนั้นทันทีและนอกจากนี้นะครับผมยังฟื้นฟูเลือดตัวเองจากค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับสำหรับ ulti ครับผมโจมตีทั้งทีมของอีกฝ่ายนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีตัวเองและลด Max เอช พี นะครับผมของเป้าหมายหลัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง รอบแล้วมาดูกันนะครับสำหรับ passive ของเกียโลเกียโลนะครับผมเพิ่ม Max เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สอง รอบ ซึ่งถ้าแถวเดียวกันนะครับผมของตัวเกโลเกโลที่ยืนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าหรือว่าถ้าเกิดเราไปวางแถวหลังนะครับผมเกโลเกโลจะช่วยแชร์ damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ได้รับนะครับผม ต้องเป็นสายปีศาจเท่านั้นนะครับหรือว่าตัวละครที่เป็นปีศาจเท่านั้นและคราวนี้นะครับมาถึงจุดเด่นของเกียโลเกโลก็คือ core นะครับผมของเกียโลเกโลนั่นเอง สำหรับ core ชั้นต้นนะครับผมก็คือทุกครั้งที่การต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับก็จะได้รับลูกไฟทั้งหมดสามลูกนะครับและนอกจากนี้นะครับยังได้ buff กระหน่ำนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย สำหรับ core ขั้นสูงของเกียโลเกโลนะครับเพิ่ม Max เอช พี สี่ เท่าเลยนะครับผมทั้งหมดสอง turn นะครับและยังฟื้นฟู Max เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งถ้าเกิดตัวละคร ของ ทีมเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเพิ่มไปเลย สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันเติมได้แค่หนึ่งตัวละครต่อหนึ่งรอบเท่านั้น ซึ่ง ทำไมมันถึงโหดนะครับ อย่างแรกเลยครับ คอเกโลเกโล มันเพิ่มเลือดให้กับตัวละครนะครับผม ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคอขั้นสูงนะครับ เพิ่มอีกสี่เท่าก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวละครทั้งหมดนะครับ ที่ ร่วมทีมอยู่กับเราก็จะเพิ่มเลือดเข้าไปอีก หนึ่งร้อย เอ้ย อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากเลยครับ และถึกอีกต่างหาก นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีการกระหน่ำนะครับผม ซึ่งไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆนะครับ เริ่มมาก็สามารถกระหน่ำได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มลูกไฟ สาม ลูก ทุกรอบครับผม โอ้โห ไม่ต้องมีเงื่อนไขเหมือนซอมบี้แมน คือแบบต้องติดกระดูกหัก หรือว่าต้องติดโล่นะครับผม ก็ได้รับไปเลย สาม ลูกฟรีๆนะจ๊ะ สำหรับนี่นะครับก็เป็นจุดเด่นนะครับของตัวละครเกียโลเกโลนั่นเอง ซึ่งเราจะมาพูดกันต่อนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใส่เซตนะครับผม หรือว่าใส่แผ่นทักษะ หรือว่าจะเป็นการ์ด buff นะครับผม สำหรับการใส่แผ่นทักษะนะครับผม หรือว่าการ์ด buff แล้วก็ชุดนะครับผม ผมแนะนำนะครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับผม ผมแนะนำให้เป็นชุด เซตสูทนั่นเองครับ สำหรับเซตสูทนะครับ มันดียังไงก็คือเพิ่มการสะท้อน damage ของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังเคลื่อนไหวนะครับ จะเพิ่ม เลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปดูกันนะครับ สำหรับการโจมตีนะครับผม เมื่อเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าโจมตีจะฟื้นฟูเลือดจากค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากชุดสูทนะครับผม ตาม เอช พี สูงสุดของตนเองด้วย ซึ่งมันจะทำให้ยืนได้นานมากขึ้น แล้วก็สามารถแชร์ damage จาก passive ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับเซตสูทนี้คือผมก็ซุปเปอร์แนะนำเลยนะครับผม <laughs> แบบแนะนำมากเลยนะที่จะใส่นะครับผม และสำหรับ orb นะครับก็ควรที่จะเป็นเลือดนะครับ เพราะว่าจาก passive นะครับในการแชร์ damage เมื่อแชร์ damage ใช่ไหมครับ การที่เราจะสามารถแชร์ damage ให้กับเพื่อนได้นานมากยิ่งขึ้น เลือดเราก็ต้องเยอะนะครับ นี่คือขาดไม่ได้เลย สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็สามารถใส่ชุดต่อสู้ได้นะครับผม สำหรับเซตต่อสู้นะครับผมก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เลือดนะเยอะขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นมัธยมก็ได้นะครับ อาจจะการถ้าเกิดสมมติอีกฝ่ายโจมตีมานะครับผมติดต้านทานเราจะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับมาเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้ด้วยอีกนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดลำลองนะครับ เมื่อเคลื่อนไหวก็จะฟื้นฟู เอช พี นะครับ แต่ว่าก็จะไม่มีการสะท้อนที่คล้ายคลึงกับชุดสูทนะครับผม ต่อไป สำหรับแผ่นทักษะนะครับผม แผ่นทักษะที่ควรใส่ อยู่ไหนวะ สำหรับแผ่นทักษะนะครับที่ควรใส่นะครับ ควรใส่คมดาบนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีและถ้าเกิดขึ้นถึงเลเวลสี่นะครับผมก็จะเพิ่มเลือดให้กับเกียโลเกียโลนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ และยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ การเพิ่มเลือดก็จะยิ่งเพิ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผม และสำหรับแผ่นเสริมนะครับผม ก็ควรที่จะใส่แผ่นพลัง ก็คือเพิ่มค่า เอช พี ของตนเองนะครับผม และถ้าเกิดพอขึ้นเลเวลสี่นะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเกียโลเกียโลด้วย และก็จะไปสอดคล้องกับการโจมตีธรรมดาอีกด้วยนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือการ์ด buff สำหรับการ์ด buff ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ก็ใส่ไปเลย เอช พี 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 ใส่ เอช พี ไปให้หมดเลยครับ มันจะได้ยืนนานๆ แล้วก็ถึกมากยิ่งขึ้นนะสำหรับออฟด้านในก็อาจจะเป็นใส่ เอช พี ก็ได้หรือว่าโจมตีก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถเสริมทัพให้กองกำลังปีศาจหรือว่ากองกำลัง meta ใหม่ในอนาคตนะครับ โหดถึกและสามารถลุมกระหน่ำอีกฝ่ายให้ตายได้นะครับ ใช่ไหมอาชูล่า เนี่ยครับราชูรมูโต นั่นเอง <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ